บทที่สี่สิบเอ็ด ถือว่าหายกัน สองวันหลังจากนั้น จางถิงเดินเข้ามาในห้องรับรองของร้านหนานเป่ยด้วยอาการเหนื่อยหอบ บอกกับซีหยุนจือที่กำลังเดินไปเดินมาในห้องว่า ได้ความมาแล้ว ทางทิศตะวันออกของเมืองมีป่ากล้วยที่นั่นมีซ่องโสเภณีอยู่แห่งหนึ่ง คุณชายหลูเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับหญิงคณิกาที่นั่นทุกคืน ไม่ได้กลับบ้านมากกว่าครึ่งเดือนแล้ว จางถิงรู้จักคนมาก การให้เขาเป็นคนไปสืบข่าวจึงได้ความคืบหน้าอย่างรวดเร็ว ซีหยุนจือพยักหน้าแล้วพูดว่า บ้านตระกูลสีเล่า คนจากบ้านตระกูลสีไปบ้านตระกูลหลูบ่อยขึ้นหรือไม่ แน่นอนสิ จะไม่บ่อยขึ้นได้อย่างไร ฮูหยินสีเข้าออกบ้านนั้นวันละสี่ห้าครั้งเห็นจะได้ พอออกมาแต่ละครั้ง ก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นเลยทีเดียว เหมือนว่าจะมีเรื่องทะเลาะกับลูกสาว ที่อยู่ในจวนเจ้าเมืองนั่นแหละ ซีหยุนจือได้ฟังที่จางถิงพูดก็พอจะคาดเดาเรื่องราวได้ เรื่องแรกที่นางมั่นใจ คือซีหยุนซิ่วกำลังตั้งครรภ์อยู่แน่นอน แต่พฤติกรรมของสามีนางทำให้เดาว่าลูกในท้องต้องไม่ใช่ลูกเขาแน่ๆ น่าจะเป็นลูกที่เกิดจากชายคนอื่น ในช่วงที่ซีหยุนซิ่วแต่งงานใหม่ๆ ทว่าชายคนนั้นเป็นใครกัน แต่อย่างน้อย คนบ้านตระกูลสีหรือฮูหยินซีก็ต้องรู้เรื่องราวนี้แน่ ดังนั้นฮูหยินซีจึงไปพบลูกสาวที่จวนเจ้าเมืองทุกวัน หากสิ่งที่นางคาดเดาทั้งหมดเป็นเรื่องจริง ก็พอจะปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดได้ไม่ยาก ตระกูลสีและตระกูลหลูเป็นตระกูลที่ร่ำรวย มีชื่อเสียงมากในเมืองรั่วหยาง หากเจ้าสาวที่เพิ่งแต่งงานหมาดๆมีข่าวเสียหายออกไป ทั้งสองตระกูลก็ต้องพยายามปกปิดเรื่องนี้เอาไว้ให้มิด สำหรับบ้านตระกูลหลูแม้ต้องกระอักกระอ่วนใจเพียงไร แต่ก็คงไม่ยอมปล่อยให้ข่าวนี้รั่วไหลออกไปเด็ดขาด ส่วนบ้านตระกูลสีคงยิ่งร้อนใจกว่ามาก ในเมื่อหลานสาวของตระกูลทำเรื่องที่ผิดขนบธรรมเนียม คบชู้สู่ชาย นำพาความเสื่อมเสียมาสู่วงตระกูลเป็นอย่างยิ่ง ในเมื่อเรื่องเป็นอย่างนี้ ซีหยุนจือจึงคิดว่า แม้นางจะนิ่งเฉย ลำพังเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้ ก็เป็นปัญหามากพอ ที่จะทำให้ตระกูลสีต้องอับอายขายหน้า หากคนพวกนั้นไม่มาหาเรื่องตนขนาดนี้ นางก็คงไม่คิดจะลงมือแก้แค้น มาถึงตอนนี้อย่างไร นางก็ต้องโต้ตอบไปบ้าง ซีหยุนจือขุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดกับจางถิงที่ยังยืนรออยู่ด้านข้าง เจ้าพอจะหาคนที่เป็นปากเป็นเสียงในตระกูลหลู่ให้ข้าได้หรือไม่ จางถิงคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงตอบว่า ไม่เห็นจะยาก บ่าวรับใช้ในตระกูลหลูมีไม่น้อยกว่าร้อยคน ในบรรดาบ่าวรับใช้ร้อยกว่าคน ก็แค่หาหนึ่งคนที่ยอมรับเงินและทำงานให้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ยาก จางถิงเชื่ออย่างนั้น ส่วนเรื่องที่จะให้บ่าวไพร่คนนั้นทำอย่างไร หรือทำอะไรต่อไปนั้น เขาก็ไม่อยากถามให้มากความ เพราะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับตน อีกทั้งเขากับเป้าหมายของนางไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกัน เขาเพียงช่วยเหลือนางในฐานะเพื่อนคนหนึ่งเท่านั้น เลยไม่รู้จะถามให้วุ่นวายทำไม ซีหยุนจือรู้ว่าจางถิงกำลังคิดอะไร นางทอดสายตาไปเบื้องหน้า พางขุ่นคิดอย่างหนัก แล้วค่อยพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย น้องหยุนซิ่วกำลังจะเป็นแม่คน อารมณ์ย่อมแปรปรวน ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ส่งยาบำรุงครรภ์ไปให้นางดูแลสุขภาพสักหน่อย จากนั้นนางก็กระซิบที่ข้างหูจางถิง เขาพยักหน้าแล้วออกจากห้องไปจัดการให้ ซีหยุนจือเดินไปเดินมาในห้องรับรอง สองมือซุกอยู่ในแขนเสื้อ ขุ่นคิดเรื่องราวต่างๆ ซีหยุนซิ่วคงไม่อยากคลอดเด็กที่มีความอัปยศอดสูนี้ออกมา จึงสั่งให้โหลเอ๋อไปซื้อยาขับเลือด และแน่นอนว่าหยุนซิ่วคงทำไม่สำเร็จ ก็เลยกระวนกระวายใจจนคลุ้มคลั่ง ในเมื่อเป็นอย่างนี้ นางจะทำทุกวิถีทาง ไม่ให้ซีหยุนซิ่วสมปรารถนา ขณะที่กำลังหลับ คุณชายหลูก็ถูกลากตัวออกมาจากหอนางโลม และจับโยนลงบ่อโคลน พวกแกเป็นนักเลงที่ไหนกัน ไม่รู้หรืออย่างไร ว่าข้าเป็นใคร ในยามนี้คุณชายหลู เนื้อตัวมอมแมม ดูสกปรกยิ่งนัก เขาพยายามลุกจากบ่อโคลน แต่เพิ่งจะลุกขึ้นได้ ก็ถูกหมัดหนึ่งชกเข้าที่หน้าอย่างแรง เขามึนชาไปทั้งใบหน้า เลียวฝีปากพันร้อนเผา ก่อนจะพ่นเลือด และฟันที่หลุดออกมาจากปาก พางยกมือจับหน้าตัวเอง คุณชายหลูกวาดตามองอย่างพิจารณา จึงได้รู้ว่าตัวเองถูกนำมาโยนไว้บนพื้นที่โลงแห่งหนึ่ง ด้านข้างมีชั้นวางอาวุธและถังน้ำสองถัง นอกจากนั้นก็ไม่มีสิ่งอื่นใดอีก เมื่อมองไปเรื่อยๆ สายตาก็ไปหยุดอยู่ที่ชายสามคน ที่กำลังมองมายังเขาด้วยใบหน้าเหี้ยมเกรียม ชายหนุ่มรู้สึกกลัวจนขนลุกไปทั่วร่าง เนื้อตัวสั่นเทาอย่างไม่อาจควบคุม พวก พวกเจ้าเป็นใคร มีความแค้นอะไรกับข้า พอสิ้นเสียงเขาก็ถูกตบที่บ้องหูอย่างแรงอีกครั้ง จนฟันร่วงออกมาอีกรอบ คุณชายหรูจึงเข้าใจได้ในทันที ว่าไม่ควรทำให้คนพวกนี้โมโห เขาจึงปรับน้ำเสียงที่แสดงความยโสโอหังลง ชายตรงหน้าจ้องมองเขาด้วยสายตาดูแคลน ราวกับจะบอกว่าเขาเป็นเพียงนักเลงที่เก่งแต่ปาก แล้วก็พูดว่า ข้ามีนามว่าปู้ฐาน เจ้าจงจำไว้ และข้ากับเจ้าก็ไม่เคยมีความแค้นใดๆต่อกัน คุณชายหรูคิดทบทวนชื่อนี้ อยู่ในใจสักพักหนึ่ง แต่คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก ในเมืองรั่วอย่างนี้ ไม่เคยได้ยินว่ามีอันธพาลชื่อปูฐานมาก่อน ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้น พวกเจ้าจับข้ามาขังไว้ทำไม เจ้าอยากได้เงินนะ ข้ามี ข้ามีเงิน คุณชายหรูกลัวจนตัวสั่น พูดตะกุกตะกัก รีบควักเงินออกมาจากถุงผ้า เตรียมจะยัดใส่มือของปู้ฐาน แต่กลับถูกหานเฟิงขวางเอาไว้ พี่ชายผู้ยิ่งใหญ่ หากเงินแค่นี้ไม่พอ บิดาข้า บิดาข้า คือท่านเจ้าเมือง พวกเจ้า พวกเจ้าไปเอากับเขาได้ ท่านพ่อข้าต้องให้พวกเจ้าแน่ๆ คุณชายหลู่กลัวจนตัวสั่น ขณะเดียวกันก็ยังไม่ลืม ที่จะเอาบารมีของบิดา มาเอ่ยอ้างเพื่อป้องกันตัว พอคิดว่าคนที่จับมา ไม่รู้ว่าตนคือคุณชายหลูแห่งจวนเจ้าเมือง เจ้าเมืองหลู่ซิ่วงั้นหรือ ข้าจะจำไว้ เผื่อวันหน้าอาจจะไปหา แต่ตอนนี้มาชำระความแค้นระหว่างเราก่อน เมื่อคุณชายหลู่รู้ว่าอีกฝ่าย รู้สถานะของตนเป็นอย่างดี ก็ยิ่งร้อนใจ ท่านบอกเองไม่ใช่หรือว่าระหว่างเราไม่มีความแค้นต่อกัน ปูฐานพยักหน้า ใช่ ข้าหมายความตามนั้น แต่ว่า เขาจงใจเว้นจังหวะ ให้คุณชายหลู่ลุ้นจนหัวใจแทบจะระเบิดออกมาจากอก ผู้หญิงของเจ้ามาทำลายผู้หญิงของข้า ถ้าอย่างนั้น หากข้าต่อยเจ้ากลับสักครั้ง ก็ถือว่าแล้วกันไปใช่หรือไม่ คุณชายหลู่ไม่เข้าใจ สิ่งที่ปูฐานพูด จึงนิ่งงันอยู่อย่างนั้น จากนั้นเขาก็ถูกซัดเข้าที่ปากอีกหมัด ปูฐานยิ้มอย่างอำมหิต มองเขาแล้วถามย้ำว่า ใช่หรือไม่ คุณชายหรูเอามือกุมปาก พยักหน้าครั้งแล้วครั้งเล่า ปูฐานจึงเตือนเขาอีกครั้ง เจ้าจำไว้ให้ดี คนที่ชกหน้าเจ้าในวันนี้ มีนามว่าปูฐาน หากหลู่ซิ่วต้องการแก้แค้น ก็ไปหาข้าที่สุสานชานเมือง ชาวอีและหานเฟิงไม่รอให้คุณชายหลู่ได้พูดอีก ทั้งสองลุมซ้อมเขาจนน่วมไปทั้งตัว เมื่อสาแก่ใจแล้ว ก็ถอดเสื้อผ้าอีกฝ่ายออกทั้งหมด แล้วนำตัวไปทิ้งไว้ที่หน้าประตูใหญ่จวนเจ้าเมือง ในสภาพเปลือยเปล่า แม้ผู้ที่ตนทำร้ายจะไม่รู้จักวิธีป้องกันตัว แต่พวกเขาก็หาใช่อันธพาล ทว่าการเป็นทหารต้องทำได้ทุกบทบาท ซึ่งทำให้พวกเขาสามารถทำได้ทุกอย่างกับฝ่ายศัตรู วันนี้ยังนับว่าเป็นโชคดีของคุณชายหลู ที่ไม่ได้ปะทะกับคุณชายของพวกเขาตรงๆ อีกฝ่ายโดนเพียงเท่านี้ ยังถือว่าสถานเบา เพราะหากต้องเจอกับระดับยอดฝีมือ อย่างคุณชาย ลางปวกเปียกนี้ต้องแหลกสลายแน่ๆ ซีหยุนจือสั่งให้ลูกจ้างทำความสะอาดกำแพง ที่เปื้อนเลือดสุนัข หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลานหนานเป่ยก็เปิดขายของตามปกติ ลบภาพที่ดูน่ากลัวก่อนหน้าไปจนหมด และยังมีเจ้าอี้กับหานเฟิง ยืนเฝ้าอยู่หน้าประตูร้าน เพื่อให้ลูกค้าที่มารู้สึกปลอดภัย เดิมทีซีหยุนจือไม่อยากให้พวกเขามาที่ร้าน แต่ทั้งสองก็ดื้อดึง และยังบอกว่าไม่ว่าจะเป็นจะตายอย่างไร ก็ต้องตามนางมาให้ได้ เหตุการณ์ในครั้งนี้ หากจะบอกว่าหญิงสาวไม่รู้สึกกลัว ก็คงจะเป็นเรื่องโกหก แต่นางอยากลองสู้ดูสักตั้ง หลังจากนั้นสองวัน นางก็สั่งให้คนนำจดหมายปิดผนึกฉบับหนึ่ง ส่งไปยังตระกูลสี ให้ฮูหยินสี่เป็นคนเปิดจดหมายด้วยตัวเอง ในจดหมายมีเพียงข้อความสั้นๆว่า คันนี้มีพิรุธ ซีหยุนจือรู้ว่าเพียงเท่านี้ก็มากพอที่จะทำให้โจสือรู้สึกหวาดผวาและไม่กล้ามายุ่งกับตนอีก ช่วงเวลากลางวัน แดดกำลังร้อนจัด ซีหยุนจือเรียกเจ้าอี้และหานเฟิง เข้ามาพักดื่มชาข้างในร้าน เจ้าอี้นั่งลงบนเก้าอี้อีกตัว ด้านข้างนายหญิง และเท้าแขนบนโต๊ะบัญชี ก่อนจะบอกกับนางด้วยน้ำเสียงมั่นอกมั่นใจ ฮูหยิน ท่านวางใจเถิด ข้ากล้ารับประกันว่าคนตระกูลหลูจะไม่มีทางมาหาเรื่องเราอีก ซีหยุนจือยังคงดีดลูกคิด คำนวณบัญชีตรงหน้า นางยิ้มและพูดโดยไม่เงยหน้า จริงหรือ เจ้ามั่นใจได้อย่างไร เซาอีหันไปมองหานเฟิง ที่กำลังจ้องเขา พร้อมกับขึงตาใส่เป็นเชิงตักเตือน แต่เขากลับทำท่าทางซุบซิบ เหมือนต้องการบอกบางอย่างกับนายหญิง ฮูหยินขอรับ อันที่จริง จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ